เฮ้ย นี่พวกเจ้าดีกันหรือเปล่า แล้วพวกเจ้าเป็นอะไรอ่ะ ทำไมตาเขียวกัน ว้าวว้าว หรือว่าพวกเจ้าจะกลายเป็นซอมบี้ เฮ้ย พวกเจ้ากลายเป็นซอมบี้ ไม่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  เทพเจ้าคอยมาจัดการหน่อย มีอะไรเหรอ พวกนั้นน่ะ พวกแก๊ง pato น่ะกลายเป็นซอมบี้แล้ว ฮะ ซอมบี้ ใช่ เพราะว่าไอ้พวกเทพเจ้ามังกรแน่เลย เพราะว่า โอ้ ตายแล้ว เทพเจ้าคอยช่วยหน่อยนะ โอเคได้เลย เดี๋ยวฉันขอบินกลับจักรวาลก่อนนะ โอ้ย ไอ้พวกนั้นมันทำอะไรกันวะ ทำไมมันถึงทำให้พวกของเทพเจ้า pato กลายเป็นซอมบี้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะจัดการพวกซอมบี้เทพเจ้า pato เอง เอาละพวกซอมบี้ตายซะ ตายซะ กลายเป็นซอมบี้ได้ยังไงวะพวกเจ้าอะ เอ้ย อย่านะ โอ้ พวกเจ้า กลายเป็นซอมบี้